สวัสดีค่ะพบกับอายุเป็นเพียงตัวเลขอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้ค่ะด้วงพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงพยาบาลแหลมสิงห์นะคะโรงพยาบาลนี้นะคะมีบุคคลซึ่งมาเป็นอายุเป็นเพียงตัวเลขให้กับเรานะคะท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ะคุณหมอวีระ สุเจตจิตนะคะนอกจากการทำงานดูแลรักษาคนไข้แล้วนะคะคุณหมอเองนะคะก็ยังพยายามพัฒนาแนวคิดที่จะพัฒนาสุขภาพผู้ป่วยแบบองค์รวมนะคะโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะคุณหมอนะคะมีเทคนิคในการดูแลสุขภาพผู้ป่วยอย่างไรนะคะทั้งด้านอาหารการกินโดยเฉพาะที่สำคัญค่ะก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายที่ผู้ป่วยนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุนั้นสามารถปฏิบัติได้ง่ายๆนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปดูแนวคิดรวมทั้งพูดคุยกับคุณหมอกันค่ะ
ร่างกายมันไม่ไหวแล้ว ไม่มีเพื่อน ไม่มีอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย มักเป็นคำพูดที่แพทย์มักจะได้ยินจนเป็นวลีติดปากจากคนไข้ แม้จะชี้ในเรื่องของข้อเสียของการไม่ออกกำลังกาย แล้วส่งผลเสียเช่นไร ก็เสมือนว่าแพทย์นั้นเป็นคนช่างบ่นเสียนี่กระไร
ก็เรียนก็ชอบว่าคนไข้อย่างงุ้นอย่างนี้ จะว่าแบบคนไข้ไม่ปฏิบัติตัวตามเขาที่เขาพูดเขาอะไรเขาก็พูดเขาแบบสนุกสนานเนี่ย แต่เขาไม่มีอะไรก็คือว่าเขาก็อยากให้คนไข้ของเขาเป็นคนสุขภาพแข็งแรงแต่ทีนี้เรามันทำไม่ค่อยได้เหมือนที่เขาบอกเนี่ย คือว่าร่างกายเรามันไม่ค่อยไหวอ่ะออกกำลังกายอะไรมันก็ออกไม่ค่อยได้ แต่เขาก็ห่วงคนไข้ทุกคน ที่เขาบอกเราเขาก็อยากให้เราดีอ่ะ คือเขาเป็นคนดี
นายแพทย์วีระ สุเจตจิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแหลมสิงห์ วัย 51 ปี รับราชการเป็นแพทย์มากว่า 27 ปี คิดเสมอว่าจะทำอย่างไรให้สุขภาพของคนไข้นั้นดีขึ้น เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องตีให้แตก ถึงแม้กับจะต้องฝึกฝนตนเองให้เป็นคนมีอารมณ์ขัน ด้วยการชมการแสดงตลก และต้องหมั่นจำมุกตลกๆมาใช้กับผู้ป่วย เพื่อทำให้คนไข้เกิดความสนุกสนานเมื่อได้พบหน้ากัน แม้ว่าจะใช้ทั้งความเป็นกันเองและมุกตลกต่างๆ มาใช้กับผู้ป่วยอย่างเอาจริงเอาจัง โดยคิดวิธีการที่เรียกว่า One Visit One Smile เพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้กับตัวผู้ป่วย รวมทั้งเหล่าญาติที่มาเฝ้าไข้ ให้มีความสุขเสมอเมื่อได้พบหน้าคุณหมอ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวในเรื่องของความเป็นคุณหมอคนเก่ง ที่เข้าใจคนไข้ในเขตชนบทที่เรียบง่าย และแฝงด้วยวิถีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างขาดแคลน แต่ถึงอย่างไรเสียงหัวเราะก็ใช่ว่าจะเป็นยาชั้นดีรักษาได้ทุกโรค และใช่ว่าจะสามารถหยุดยั้งอาการป่วยไข้ต่างๆ ที่ประชาชนในพื้นที่อำเภอแหลมสิงห์ให้ลดลงได้ เนื่องจากกลุ่มโรคพื้นฐานที่ใช้ระยะเวลาในการรักษายาวนานนั้น ยังมีอีกหลายโรค การดูแลแบบติดตามมีสูง อีกทั้งการใช้ยาที่ต้องเพิ่มขนาดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผู้ป่วยใช้ยาชนิดใดชนิดหนึ่งนานๆ งบประมาณของโรงพยาบาลชุมชนเล็กๆแห่งนี้เริ่มจำกัด คุณหมอและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้คิดหาแนวทางร่วมกัน ที่จะดูแลคนไข้กลุ่มโรคเบาหวานความดันอัมพฤกษ์อัมพาตนี้ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เขาก็ปล่อยบางครั้งเขาก็ปล่อยให้เราพูดแต่บางครั้งเขาก็ตำหนิเราว่าคือว่าเราไม่รู้จักรักตัวเองไม่ออกกำลังกายมั่งอะไรมั่งเกี่ยวกับกินกับอะไรใช่ไหม แต่ทีนี้เราเองเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากทำแต่ว่า คือว่าสังขารมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะคนเป็นโรคนี้มันก็รู้กันอยู่เนาะ ทำอะมันทำแต่ว่ามันจะทำได้มากได้น้อยคือว่าขามันไม่ค่อยมีแรงค่ะ อยู่บ้านปกติก็ทำงานบ้านอยู่แล้วทำคือว่า เราอาชีพค้าขายนะเราขายของมั่งเดินทั้งวันเนี่ย เดินทั้งวันคือว่าไปตลาดเนี่ยเรามีรถขี่เราก็ไม่ขี่คือว่าเราเดินไปเดินกลับอ่ะ
มาคุยกับคุณหมอวีระสุดเจตจิตเป็นท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแหลมสิงห์ที่นี่ค่ะ มีแนวคิดยังไงนะคะ ในการที่มาเป็นแพทย์แล้วก็การได้ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์กับผู้ป่วย อย่างมีความสัมพันธ์ที่ดีมากค่ะ โดยเฉพาะตอนนี้นะคะ คุณหมอมีการดูแลผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ อย่างไรแล้วก็มีเทคนิคในการที่จะทำให้ผู้ป่วยนั้นลดยา แล้วก็สามารถมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับแล้วก็พูดคุยกับคุณหมอกันเลยค่ะ
ในความคิดของส่วนตัวของผมเนี่ยผมว่าการที่แพทย์กับประชาชนจะสัมพันธ์กันได้ดีผมว่าต้องอยู่ที่พื้นฐาน ของ แพทย์เองเนี่ยก็มีพื้นฐานชีวิตของครอบครัวของเขาลักษณะใด ถ้าแพทย์ท่านนั้นได้เรียนรู้พื้นฐานชีวิตของตั้งแต่ครอบครัวตัวเองจนถึงในสังคมแล้วจนเรียนจบมาเป็นแพทย์แล้วดูแลประชาชนเนี่ยมันจะต้องมีการพัฒนาเป็นขั้นตอนตามลำดับ ถ้าเกิดว่าแพทย์ท่านนั้นมาจากครอบครัวที่สมบูรณ์ทุกอย่างไม่เคยสัมผัส ชีวิตยากจนของประชาชนหรือว่าสัมผัสวิถีชีวิตทั่วไปพวกนี้เขาจะไม่เกิดการเรียนรู้แล้วก็การสร้างความสัมพันธ์ตรงนั้นไม่ค่อยดีนัก อันนี้ผมโชคดีที่ผมเนี่ยมาจากครอบครัวที่ฐานะค่อนข้างยากจนแล้วก็ได้เห็น การเปลี่ยนแปลงความเจริญของประเทศชาติหรือว่าหมู่บ้านของเราจนมาถึงระดับจังหวัดแล้วก็ได้เกิดไปเรียนมีโอกาสได้ไปเรียนแพทย์แล้วกลับมาทำงานซึ่งในการเรียนแพทย์แล้วกลับมาทำงานก็ เดิมทีก็มีความตั้งใจค่อนข้างสูงที่จะพยายามทำงานเพื่อประชาชนในตามที่เราได้มีเจตนาเรียนแล้วก็ทำตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระราชบิดาอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดแล้วก็ พยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองมาตลอด แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ได้ทำงานมาเนี่ยผมก็มีโอกาสได้พบคนมากมาย เป็นความโชคดี เป็นความโชคดีที่ ผมเป็นแพทย์และนั่งอยู่กับที่ และมีคนอื่นซึ่งเป็นคนไข้นี่มีหลากหลายวิชาชีพหลากหลายอายุ มีทั้งผู้ป่วยที่มาเองและมีครอบครัวและญาติที่พามา ผมเกิดการเรียนรู้ในวิถีชีวิตของทุกๆคนทุกอายุเป็นลำดับ ก็ทำให้เกิดการมีประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็สร้างลักษณะคุณลักษณะของตัวเองเพื่อให้เกิดการเรียนรู้วิถีชีวิตของประชาชนและเอาสิ่งเหล่านี้มาปรับ เปลี่ยนให้เป็นสไตล์ของตัวเอง พอปรับเป็นสไตล์ของตัวเองเราก็รู้ว่าเราจะจัดการ กับวิธีการที่จะไปเข้าถึงประชาชนอย่างไรซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยทำงานทางด้านของโรงพยาบาลชุมชนมา27 ปีเต็มๆนะครับก็เกิดการเรียนรู้แล้วก็มุ่งหวังที่อยากจะให้เขามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ป้องกันไม่ให้เป็นโรคมากกว่าการที่เป็นโรคแล้วรักษา อันนี้ก็ถูกปลูกฝังมาในตัวเองแล้วก็เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านซึ่งขาดการดูแลตัวเองที่แท้จริงอะไรเงี้ย มุ่งเน้นแต่ว่าขอให้มีกินแล้วก็ไปเรียนจบกลับมาทำงานมีเงินได้หมุนเวียนอยู่แค่นี้ลืมมองดูว่าสุขภาพตัวเองคืออะไร เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แล้วก็ตอนนี้ได้มีโอกาส ดูคนไข้เบาหวานและความดันโลหิตสูงมานาน ซึ่งคนไข้กลุ่มนี้ส่วนหนึ่งก็คืออายุเขาที่มากขึ้น แล้วที่สำคัญเนี่ยจริงๆแล้วกลุ่มคนเหล่านี้เราสามารถเรียนรู้ได้ง่ายเพราะว่า เขาจะเป็นกลุ่มชาวบ้านซึ่งเขาจะไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายเพียงแค่ขอให้เข้าใจในวิถีชีวิตของเขาแล้วก็ เอาตรงนี้มาปรับในกระบวนการของเราที่จะไปเข้าสู่ในการเข้าถึงเขาให้ได้และเกิดให้เขาเข้าใจให้ได้และสอนเขาให้ได้สิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้ คนไข้ซึ่งอายุมากขึ้นอาจจะความจำไม่ค่อยดีนักให้เกิด การเรียนรู้และที่สำคัญเนี่ยถ้าเขาได้เกิดได้ยิ้มได้หัวเราะเนี่ยเขาจะรับซึมซาบความรู้เหล่านั้นไปสู่การปฏิบัติและปรับเปลี่ยนได้ค่อนข้างดีกว่าการที่ว่าให้ความรู้ไปเฉยๆพูดไปลอยๆลอยๆฟังแล้วลืม ผมก็เลยพยายามเอามุกของการที่ว่ามีสนุกสนานมีตลกอะไรบ้างแทรกซึมเข้าไปก็เลยตรงนี้จะทำให้ คนไข้เนี่ย เปิดใจแล้วก็รับความรู้ตรงนี้ได้มากขึ้นคือเนื่องจากเราได้เรียนรู้ ทางการแพทย์มาว่าถ้าคนไข้ได้หัวเราะได้ยิ้ม แล้วมีความสุขเนี่ยสารในร่างกายคือเอนโดรฟินจะหลั่ง สารเอนโดรฟินคือสารแห่งความสุขของแต่ละคนถ้ามีการหลั่งออกมามากเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายในเชิงบวกทำให้ความรู้สึกที่ดีขึ้น มีภูมิต้านทานที่สร้างมากขึ้นโอกาสของการเป็นโรคก็จะหายเร็วมากขึ้นอันนี้ผมก็เลยเอามาปรับใช้ในการเยี่ยมคนไข้แต่ละครั้งแต่ละครั้ง ซึ่งผมก็ตั้งความหวังไว้ว่าถ้าเห็นหน้าหมอสักครั้งหัวเราะสักทีหนึ่ง ก็น่าจะทำให้เขาเนี่ยดูดีขึ้นผมก็เลยฝึกตัวเอง เลยตั้งชื่อของตัวเองว่า One Visit One Smile คือแพทย์มาเยี่ยมคนไข้หนึ่งครั้งให้เกิดการยิ้มหัวเราะของคนไข้หรือญาติอย่างน้อยหนึ่งครั้งก็เรียกง่ายๆว่า One Visit One Smile ตรงนี้แล้วก็ฝึกตัวเองมาตลอดว่าเพื่อที่จะให้ เราเป็นทักษะซึ่งมันเป็นให้มันเกิดไปโดยธรรมชาติ เมื่อฝึกทักษะตัวเองให้มันเกิดโดยธรรมชาติเราทำได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่เคอะเขิน เมื่อไม่เคอะเขินทุกคนก็จะเกิดการเป็นกันเองอันนี้มันเป็นเรื่องที่ ผมว่ามันทำไม่ยากแล้วก็ปรับปรุงตัวเองในการที่เราจะฝึกการเป็นแพทย์ที่เข้าถึงประชาชนเพียงแค่ให้เขาหัวเราะและยิ้มทำลักษณะคล้ายๆตลก ที่จริงสร้างไม่ยากนะครับผมพยายาม ดูทีวีดูรายการตลกแล้วก็จำมุกมาทำแต่สิ่งที่มันยังมีความไม่สมดุลกันน่าจะมีอยู่2อย่างเรื่องของการกินเนาะการกินอาหารที่ยังไม่สมดุลนักแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายที่ยังไม่สมดุลการกินก็คือพวกนี้เราก็สอนไปได้นะครับแต่การออกกำลังกายเนี่ยหลายคนในคนไข้เบาหวานเนี่ยเวลามาหาหมอพบว่าหลายครั้งเนี่ยเจาะเลือดน้ำตาลขึ้นเสร็จแล้วทุกคนก็ยอมรับกับตัวเองเลยว่า ฉันผมไม่ได้ออกกำลังกายเขาตอบคำถามเขาเองรู้ตัวเองทีนี้เราก็ผมก็พยายามหาเหตุผล ทุกคนจะมีคำตอบว่า1ไม่มีเวลา2ไม่มีเครื่องมือและที่สำคัญเวลาไปออกกำลังกายไปวิ่งนะก็จะอายเขาบางคนก็บอกว่าไม่มีเพื่อนเนาะจะไปอีกก็ตั้งไกล แล้วก็ฝนตกแดดออกฟ้าร้องสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคทั้งหมดเลย เนาะทุกคนจะอ้างว่าเป็นอุปสรรคแล้วทำให้ไม่ออกกำลังกาย ก็อันนี้ก็เอาพยายามมาคิดทบทวนอยู่หลายๆรอบว่าเอ๊ะเราจะหาท่าทางการออกกำลังกาย โดยที่ไปแก้เหตุผลของเขาว่าเป็นอุปสรรคของการออกกำลังกายทั้งหมดขึ้นมาก็ โชคดีได้ไปประชุมที่กรุงเทพแล้วก็ได้ไปประชุมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ ดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ซึ่งก็เขาก็มีการ มาสัมมนากันแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน มีช่วงเช้าผมนอนตื่นขึ้นมาก็ ปกติเป็นคนชอบทำการบริหารก่อนก็เลยคิดได้เป็นท่าของตัวเองขึ้นมาท่านี้เป็นท่าที่ง่ายโดยการที่แค่ย่อตัวยกแขนขึ้นแล้วก็งอข้อศอกเกร็งมือแล้วก็ทำหมุนตัวเองนะครับเป็นท่าที่ได้แสดงให้ดูซึ่งได้ทำประมาณ 100-200 ครั้ง ก็พบว่าตัวเองเริ่มมีเหงื่อออกมีอะไรต่างๆกระปี้กระเป๋าชัดเจนก็เลยเอาคิดว่าตรงนี้เอามาปรับแล้วลงทดลองกับตัวเองประมาณ7วันแล้วพบว่าได้ผลกับตัวเองที่ดีแล้วก็เลยคิดว่าท่านี้น่าจะเหมาะกับการใช้กับคนไข้ที่หาเหตุผลว่าไม่มีเวลาไม่มีอุปกรณ์หรือว่าอายชาวบ้านทำแล้วก็กลัวคนอื่นเห็นน่าจะทำได้ง่ายเพราะนั้นก็เลยคิดท่านี้ขึ้นมาแล้วก็นำมาใช้ ที่สำคัญก็คือ พอ ให้คนไข้ทดลองใช้แล้วพบว่าเขา บอกว่าทำง่ายแล้วก็อยากจะทำเดี๋ยวจะไปทำอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวงวดหน้าจะมาให้หมอดูใหม่อันนี้เป็นสิ่งที่พยายามคิดแล้วก็ ให้มันปรับใช้กับวิถีชีวิตที่ง่ายที่สุดแล้วมันได้พลังของการได้ออกกำลังกายตรงนี้ นะครับนี่เป็นท่าที่ผสมผสานกันหลายๆส่วน
ทุกเช้าวันอังคารจนถึงเช้าวันพฤหัส กิจการ 3 วันติดต่อในช่วงเวลา 8 โมงเช้า คนไข้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันอัมพฤกษ์อัมพาตต่างมาทำท่าทางออกกำลังกายกันอย่างพร้อมเพรียง โดยมีนายแพทย์วีระเป็นต้นแบบในการออกกำลังกาย ด้วยท่าออกกำลังกายหนึ่งท่าหลักกับอีกหนึ่งท่าเสริม ซึ่งเหล่าพนักงานในโรงพยาบาลต่างพากันตั้งชื่อท่าออกกำลังกายนี้ว่าท่าวีระเทคนิค นับว่าเป็นการหาวิธีเพื่อให้ความรู้แก่ผู้ป่วย นอกเหนือจากเรื่องการรับประทานอาหาร
เดี๋ยวคุณหมอจะแนะนำด้วงทำนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมทำตามไปพร้อมๆกันเลย คุณหมอสอนด้วงแล้วก็อธิบายด้วยนะคะ ว่าทำไมต้องทำแบบนั้นอย่างนี้นะคะ
ครับ การออกกำลังกายท่าที่ จะนำเสนอนี้เป็นท่าที่ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับเพียงแค่ ใช้ร่างกายของเราและจิตใจตั้งใจที่จะทำนะครับท่าแรกๆเราคือ ยืนกลางขานะครับแล้วก็ย่อเข่าการยืนกลางขาและย่อเข่าจะก่อให้เกิดการตึงของกล้ามเนื้อต้นขาและกล้ามเนื้อที่น่องนะครับแล้วก็ยกแขนขึ้นนะครับงอเสมอไหล่งอศอกแล้วก็ป้องมือเหมือนคล้ายๆกับจับลูกบอล ท่านี้จะเป็นทำให้เกิดการเกร็งตัวของแขนทั้งสองข้างแล้วทั้งไหล่ทั้งต้นแขนแล้วก็การหมุนตัวนะครับการหมุนตัว การหมุนตัวเนี่ยจะทำให้เกิดการขยับตัวของกล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ซึ่งก็มีอยู่หลายมัด แล้วก็มีกล้ามเนื้อไหล่กล้ามเนื้อสะโพก
หมุนทั้งตัวเลยใช่ไหมคะ
การหมุนทั้งตัวนะครับ หมุนทั้งตัวนับ คือพอหนึ่งครั้งเนี่ยเรานับเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ทำอย่างเงี้ยเป็นสองเป็นสาม คือทำท่าอย่างนี้คือหัวไม่ต้องหมุน อันนี้ยังไม่ค่อยถูกท่า ให้มันเกร็งมือนิดนึง
โอเค
แล้วก็หมุนคือเรามองหน้ามองตรง
อ๋อค่ะ
แล้วหมุนซ้ายขวา ไม่ต้องสะบัด เอาแบบเกร็งให้มันเกร็งไปพร้อมๆกัน มันเกร็งไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำอย่างนี้สม่ำเสมอเนี่ย มันจะไปโดยอัตโนมัติ นะครับลำตัวไม่ลำตัวหมุนอย่างเดียว หน้ามองตรง แต่มือเนี่ยต้องเกร็งไว้เพื่อให้เกิดการแข็งตัวของกล้ามเนื้อต้นแขน ไหล่เราจะยกขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อไหล่สะบัดต่อไปแล้วก็สะบักกล้ามเนื้อสะบักของเราเนี่ยจะหมุนขยับตัว นะกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านข้างของลำตัวก็จะขยับตัวตลอดเวลากล้ามเนื้อเอวบั้นเอวสะโพกต้นขาขาท่อนล่างทำอย่างนี้ให้ครบ100 ครั้ง ตั้งเป้าหมายว่า1,000 ครั้งต่อวัน
อืมเยอะจังคุณหมอ
แต่เพียงแค่เรา แบ่งให้เป็นยกเนาะยกละประมาณถ้าเราน้อยหน่อย50นะครับยกละ50 วันละ10ยก
เมื่อย มันจะเมื่อยตรงเนี้ย
นั่นแหละแค่ เนี่ยครั้งแรกๆเนี่ยมันจะเกิดอาการเมื่อยต้นขาและหน้าท้องก็จะเริ่มบิดตัวทั้งหมดเลย นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันก็จะฝึกไปเรื่อยมันก็เคยชินแป๊บเดียวเราก็ได้แล้วเนี่ยเพียงแค่4 นาทีแล้วทำตอนนี้เนี่ยจะได้200 ครั้ง นะครับแล้วก็วันละหลายๆยก
โอเคค่ะคุณหมอนอกจากท่าเมื่อกี้แล้วยังมีอีกท่าหนึ่งใช่ไหมคะท่าที่เห็นคุณหมอแนะนำผู้ป่วยไป
ครับอีกท่าหนึ่งเป็นท่าเสริมจากการที่ทำไปท่าที่หนึ่งนะครับก็คือ แค่ยืนตรงกลางขาเล็กน้อยพอให้ยืนตรงตัวแล้วก็ย่อเข่าสักนิดนึง แล้วก็ยกมือป้องเราก็ใช้ว่า หุบ กลางหุบยืดอะไรเงี้ย ท่านี้เป็นท่าที่ไม่ยากแต่ว่าคนอายุมากอาจจะทำลำบากนิดตรงนี้จะทำให้เกิดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าขาแล้วก็บริเวณสะโพกนะครับแล้วก็ถ้าเราเกร็งมืออย่างเงี้ยก็จะได้ประโยชน์เหมือนกับท่าที่หนึ่ง ไหล่นี่กล้ามเนื้อสะบักผมต้องการให้กล้ามเนื้อสะบักแก้ปัญหาเรื่องของออฟฟิศซินโดรมตรงนี้ค่อนข้างจะดีมากคนที่เล่นคอมพิวเตอร์แล้วมีเมาส์จับเมาส์ยกแขนปวดไหล่แล้วก็เมื่อยตัวท่านี้จะช่วยเสริม กล้ามเนื้อนะครับประโยชน์ของมันค่อนข้างเยอะหลายๆส่วน มันได้ตั้งแต่นี้ถ้าทำอย่างเงี้ย100 ครั้ง
สบายค่ะ
ทำให้แข็งแรงชัดเจนผม
ดีกว่าท่าเมื่อกี้เยอะเลยค่ะ
กล้ายืนยัน
<laughs> ทำไมท่านี้ถึงไม่ดูไม่ค่อยเมื่อยเท่าท่าเมื่อ
อันนี้ มันยังไม่ถึงจุดมันเนาะถ้าประมาณ70 ครั้งขึ้นไปแล้วจะเริ่มร้อง เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญสุดคือเชิงป้องกันและก็รักษาที่เหมาะสม ที่สำคัญคนไข้ต้องไม่มุ่งเน้นที่จะมาอาศัยยานั้นเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อันนี้เป็นสิ่งที่ผมพยายามที่จะผลักดันให้เกิดโดยเฉพาะในเขตอำเภอแหลมสิงห์เลยต้องเอาตัวเองมาทุ่มกับกระบวนการของการที่จะต้องผลักดัน ถ้าผู้นำผลักดันมันก็ย่อมขับเคลื่อนได้ค่อนข้างดีอันนี้ก็เป็นแนวคิดขององค์กรทุกๆองค์กรอยู่แล้วเพราะนั้นผมก็เนื่องจากสร้างสไตล์ตัวเองขึ้นมาในเชิงของการสัมพันธ์กับคนไข้ได้ดีแล้วเนี่ยเมื่อสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ได้ดีอีกแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนการผลักดัน นโยบายสิ่งเหล่านี้ให้เกิดความสำเร็จได้ค่อนข้างจะดี นะครับคือในการรักษาโรคเนี่ยตอนนี้คนไข้โดยเฉพาะเบาหวานและความดันโลหิตสูงเนี่ย มีการใช้ยาเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ และแพทย์ที่จบมาใหม่ๆเนี่ยก็ยังประสบการณ์ทางด้านของการที่จะมาส่งเสริมการปรับเปลี่ยน วิถีชีวิตของคนไข้ยังไม่มากนัก ก็ใส่เข้าไปในเรื่องยา อวัยวะของร่างกายคนเราส่วนที่สำคัญในการที่จะเผาผลาญพวกสารต่างๆเหล่านี้ที่เป็นพวกยาก็คือตับ เพราะนั้นหลายๆคนพบว่ากินยาไปมากๆตับเริ่มทำงานผิดปกติ แล้วก็ไตเริ่มขับของเสียไม่ค่อยออกตรงนี้มันกลับกลายเป็นผลเสียในระยะยาวถ้าเรายังใช้ปริมาณยาที่มากอยู่ ฉะนั้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพียงแค่ให้เขากินให้ลดลงในวัย ที่ไม่เหมาะสมถ้าคือคนที่อายุมากจริงๆการกินเนี่ยมันจะต้องลดลงเพราะว่ายิ่งกินมากมันเหลือสะสมอยู่ในหลอดเลือดหรือไปเกาะตับนั่นเป็นไขมันเกาะตับหรือไปจับหลอดเลือดสมองหัวใจกลายเป็นโรคที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะแยะทีนี้ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกินน้อยลงออกกำลังกายมากขึ้นมันก็จะเผาผลาญหมดตับก็ไม่ต้องทำงานหนักไตก็ไม่ต้องขับของเสียออกมากเพราะว่าของเสียมันจะลดลงเมื่อสิ่งเหล่านี้มันสมดุลกันเนี่ยอวัยวะก็ทำงานได้อยู่ในเกณฑ์ที่สมดุลกันเราก็ไม่ต้อง ไปกังวลใจมากเพราะนั้นยาที่ใช้ก็จะลดลงเมื่อยาใช้ลดลงงบประมาณชาติมันก็ลดลงคืออยากจะฝากว่า แพทย์ต้องคำนึงถึง ผู้ป่วยเป็นหลักให้เขาเนี่ย มีส่วนร่วมในการรักษาเปิดโอกาสให้เขาได้พูดแล้วก็แพทย์ต้องรับฟังความรู้สึกเหล่านั้นของผู้ป่วยให้มากที่สุด เพราะว่า แพทย์จะเป็นคนใส่คนไข้รอรับอย่างเดียวตรงนี้มันไม่เกิดกระบวนการความร่วมมือทั้งสองทางถ้าเกิด แพทย์ตั้งใจรับฟังที่ดีเอาความรู้สึกของคนไข้มาผสมผสานในการรักษาตรงนั้นนะน่าจะเกิดกระบวนการสานสัมพันธ์ที่ดีต่อไปในอนาคตได้ด้วยอันนี้ค่อนข้างจะสำคัญผมก็อยากจะฝากแพทย์ทุกๆท่านช่วยกันทางนี้เราจะสร้างสังคมที่แข็งแรง เรื่องของสุขภาพต่อไปในอนาคต
นอกจากจะต้องรักษาผู้ป่วยแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่คุณหมอมีอยู่เสมอค่ะ ก็คือในเรื่องของความเป็นกันเองค่ะ การสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ป่วยและก็ญาติที่มาอยู่ที่โรงพยาบาลนี้นะคะ เป็นที่เลื่องชื่อลือชาสำหรับตัวคุณหมอท่านนี้จริงๆค่ะ และสิ่งสำคัญนะคะ ก็ทำให้ผู้ป่วยนั้นหายจากอาการนั้นได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับอายุเป็นเพียงตัวเลขในวันนี้นะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ ครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
Stay.